วันนี้ป้าจะพาทำไก่หลงดง ไก่ป้าใช้หนึ่งโล แล้วก็พริกแกง พริกแกงนี่ไม่ได้ตำให้ดูนะ เพราะว่าตำไม่ได้มันครกกล้องวางไม่ได้ กล้องจะสั่นเพราะป้าเอากล้องวางบนโต๊ะ เครื่องแกงป้าก็มีกระชายซอย ข่าซอย ตะไคร้หั่นแฉลบ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า หั่นแฉลบ ใบกะเพรา แต่เครื่องแกง เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ เดี๋ยวก็จะปรุงลงกระทะเลยนะ ไปดูป้าทำจ้ะ ผัดพริกจ้ะ ที่นี่จะใส่ไว้ในใต้คลิปนะ จะบอกวิธีปรุงเครื่องเครื่องแกงพริกนะ ใส่ไว้ให้แจ้ใต้คลิปนะ ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่าจะหอมเนาะค่อยๆคั่วไปใส่น้ำมันสามช้อนนะ มันคั่วพริกเนี่ยสามช้อนพริกนี่ตำหยาบนะ ป้าลืมบอกความเผ็ด ความเผ็ดอยู่ที่คนกินเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราไกลๆจ้ะใส่แล้วคนก่อนเดี๋ยวพริกไหม้ ไหม้ก้น เตาเราแรงเราต้องรีบคนเลย ปล่อยมือไม่ได้เขาจะไหม้อย่างเดียว ตรงนี้เข้ากันจ้ะ จะใส่น้ำล้างครกนี่น้ำล้างครก ถุย เติมน้ำจ้ะ น้ำจ้ะ <coughs> ฉุนมาก หอมเครื่องแกงมากเลยป้าผัดกันพริก กลิ่นทรงกลิ่นหอม ต้มมาสักพักนะ เดี๋ยวเราค่อยมา ใส่เครื่อง ปรุงต่อไป กลับจ้ะ ใส่ชิ้นใหญ่ก็จะสุกยาก ไม่ค่อยๆเคี่ยวไป ฝาเขียว ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อน ปลาหนึ่งช้อน เดี๋ยวต้มมันสักพักก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ ปรุงต่อจ้ะ เมื่อกี้ยังปรุงไม่เสร็จ น้ำมันหอยนะนี่นะ กะนะ ประมาณช้อนหนึ่ง ไม่ใส่เยอะหรอก น้ำตาลจ้ะ ก็จะใส่อยู่สองช้อนชา ไก่เยอะ อุ้ยโทษที ไก่โลกับสองขีด ผงปรุงรสช้อนนึงจ้ะ ช้อนชานะ เคล้าให้เข้ากันจ้ะ คุยเครื่องลงมาหน่อยเดี๋ยวไหม้ข้าว เพราะเขาเริ่มแห้งแล้วนี่ ข่าจ้ะ นี่ข่า กระชาย กระชายนะ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเลย ไปเลยจ้ะ พริกไทยอ่อน รับรองว่า แซ่บน่าดูละ เมนูนี้ เรียกน้ำย่อยดีนะเนี่ย หอมมากอะ เดี๋ยวป้าขอชิมก่อน ชิมก่อนจ้ะ ชิมนะ อือหือ แต่จริงๆ เดี๋ยวป้าเติมน้ำตาลหน่อยเค็ม เค็มไปหน่อย พริกจ้ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว หอมเขาบอกว่าหอมมาก เมนูนี้เพิ่มข้าวแน่ เมนูเปลืองข้าวนะเมนูนี้ กะเพราจ้ะ กะเพราว่าใส่ หมดกำเลย สามกิ่ง ใหญ่ๆ เข้าเข้ากันจ้ะ ทีนี้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วจ้ะ ไก่หลงดงป้า ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบก็ช่วยกดติดตามช่องให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ